ชอบเหวียงอย่างเธอต้องเจออย่างฉันรับรองเอาอยู่ เคยเจอไหมครับ ที่เวลาที่เราทำงานร่วมกับใครเนี่ยมักจะโดนคนเหวี่ยงใส่อยู่เสมอ ทั้งๆที่เราไม่ได้ทำอะไรใส่เขาเลยครับทำงานหรือใช้ชีวิตร่วมกัน หรืออยู่ในออฟฟิศอยู่ในที่ทั่วไปเหวี่ยงใส่เราซะอย่างนั้นตลอดเวลา เราจะรับมือกับคนอย่างนี้อย่างไร ติดตามมาเลยครับ อย่างแรกเลยคือต้องตั้งสติครับ เวลาที่มีคนเข้ามาเหวี่ยงใส่คุณนั้น คุณต้องตั้งสติก่อนนะครับผมตอบโต้ด้วยเหตุผลไม่ใช้อารมณ์ครับ อย่างเช่นเวลาที่คุณทำงานร่วมกับใคร แล้วเขามาเหวี่ยงใส่คุณครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคำพูดสายตาการกระทำหรืออะไรต่างๆ ก็ตาม ตั้งสติไว้ก่อนเลย ตอบโต้ด้วยเหตุผลอย่าใช้อารมณ์ครับ และเทคนิครับมือที่2นะครับนั่นคือคุณจะต้องจับจุดประสงค์ในการพูดคุยให้ได้ และไม่ต้องสนใจคำพูดคำเหน็บคำกระแนะกระแหนต่างๆ ตัดไปเลยครับ เวลาที่คุณคุยงานหรือคุยอะไรต่างๆ ก็ตามกับคนที่ชอบเหวี่ยงใส่คุณ มักจะมีคำพูดเหล่านี้แหละครับผมที่บั่นทอนจิตใจทั้งเรื่องของคำกระแนะกระแหนหรือท่าทางต่างๆ ที่บั่นทอนตัวคุณ อย่าสนใจครับ ให้สนใจที่จุดประสงค์ในการคุยเท่านั้น และข้อที่ 3 นั่นคือ จงทำดีกับทุกคนไม่ว่าคนคนนั้นจะดีหรือไม่ดีก็ตาม เหมือนอย่างคำคมของหนังฟอเรสต์กัมที่กล่าวไว้ว่า จงสุภาพกับทุกคน แม้คนนั้นจะหยาบคายกับคุณก็ตาม ไม่ใช่เพราะคนนั้นเป็นคนดีหรือไม่ดี แต่เพราะคุณเป็นคนดี จากคำคมนี้นะครับ สอนให้คุณได้รู้ว่า ไม่ว่าใครก็ตามที่เหวี่ยงใส่เราหรือทำอะไรใส่เราก็ตาม จงทำดีกับคนคนนั้นครับ ไม่ใช่ว่าเพราะคนคนนั้นเป็นคนดีหรือไม่ดี แต่เพราะคุณเป็นคนดีนั่นเอง และทั้ง 3 ตัวนี้คือทักษะการประสานงานทำงานร่วมกัน ซึ่งถ้าคุณมีแล้ว คุณจะทำงานร่วมกับคนอื่นอย่างมีความสุขแน่นอน และเพื่อไม่ให้พลาดเทคนิคและข่าวสารดีๆ กดติดตาม IMPRESSION ทุกช่องทางด้วยนะครับ รับรองว่าเราจะมีเทคนิคความรู้ต่างๆ มาฝากทุกคนอย่างแน่นอน